เออ ยายก็คิดว่า ทุกคนก็ต่างต่างต้องทำหน้าที่ของตัวเอง
อืม
เพราะว่า พวกเธอเรียนมา กว่าจะเรียนจบเป็นตำรวจก็พ่อแม่ก็ส่งเสียไปตั้งเยอะแล้ว ยายเป้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเดี๋ยวนี้ยายไม่ด่าใครแล้ว เพราะว่ายายคิดว่า ต่างคนก็ต่างทำไปแล้วกันแต่ให้คิดมั่งว่าทำดีไม่ดี ยายก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อืมทุกคนก็มีสมองเหมือนกันเท่ากันประสาทประเสริฐอะไรก็เท่ากันแต่ก็ต้องรู้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่ว อย่าไปรังแกเขามากนักเดี๋ยวเขาจะไม่ยอมเอายายก็ว่าอย่างนี้เนาะยายก็บอกว่ายายแก่แล้วถ้าพวกเองไม่มาช่วยนะยายก็ไม่มีปัญญาหรอกแต่ยายก็มาให้ความอบอุ่นกับลูกกับหลานเป็นกำลังใจให้เออแล้วยายก็หลอกพวกมึงมั่งอะไรมั่งก็หลอกไปอย่างนี้แหละ
เออ เออ
<laughs> ว่ามัน
ครับ
มันก็หัวล่อบอกว่าหนูไม่รู้เป็นอะไรหนูคิดถึงแต่ยายเป้าอยากจะมาหายายเป้ามันก็ว่าไปเนาะ
อืม
เออมันก็ถ่ายรูปกันบอกมึงไม่เบื่อมั่งเหรอเนี่ยมึงถ่ายเนี่ยไม่เบื่อหรอกยายรักยายถ้าไม่มียายนะแต่ก่อนนี่หนูไม่เคยสนใจยายเลยนะเออพอหนูรู้ว่ายายน่ะออกมาสู้เพื่อพวกหนู ยายก็พูดอะไรหลายๆอย่างหนูก็เข้าใจ
อืม เออ
เออว่า พวกหนูต้องออกมาแล้วไม่ออกมาก็ เพราะว่าพวกเราเนี่ยยังไม่เคยลำบากอย่างพม่าเนี่ยเขาก็ลำบากมาแล้วใช่ไหม ลาวเขาก็เคยลำบากมาแล้วเขมรเขาก็ลำบากมาแล้วแต่คนไทยเนี่ยมันยังไม่เคยลำบาก
อืม
แต่ครั้งนี้แหละ มันจะต้องลำบากมากๆ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ยายมีความรู้สึกว่ามัน มันปิดประตูตีแมวประชาชนนะ
อืมอืม
เหมือนกับอีตอนที่ไอ้เสอ้ายมันออกมาประกาศว่ามันมันจะปิดประเทศยี่สิบปีอะไรพวกเนี้ย ยายก็คิดนะมันก็คงจะเป็นแบบนั้นแล้วมันก็เอาเศรษฐกิจมาบีบพวกเรา เสร็จแล้วมันก็เอาเชื้อโรค
ครับ
มาให้พวกเรามันก็ฆ่าพวกเราวันละสองร้อยสามร้อย
อืมอืม
เออแล้วเมื่อไหร่จะหมดวันนี้สามร้อยกว่านะขุนทอง เออ แล้วจะอยู่กันยังไงอ่ะใช่ไหม ออกไปเนี่ยยังไม่มีคนตายนะเราออกมาสู้เอ้ยเราออกไปสู้เนี่ยยังไม่มีคนตายนะนอนอยู่บ้านติดโควิดนะตายนะ
อืม
ก็ยายก็บอกเด็กๆถ้าพวกเองไม่ออกมาน่ะยายก็ไม่มีปัญญาสู้นะพวกเองต้องออกมากันนะมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ครับผม
เออถ้าเราไม่หันหน้าเข้ากันเราก็จะแพ้นะ
อืมถูกต้องสามัคคีคือพลัง
เออ แล้ว เออใช่ ยังไงเราก็ต้องออกมาให้กำลังใจกับคนที่เขาสู้ ก็ออกมาช่วยๆกันก็บอกทางบ้านบางทีเด็กๆมันก็ ไลฟ์มันก็ให้พูดอะนะ
อืม
จะถามอะไรกับคนทางบ้าน
อืม
ยายก็บอกยายไม่มีอะไรจะถามหรอกละยายก็มีใจให้กับลูกกับหลานนี่แหละ
อืมอืม
เพราะยายก็ไม่มีค่าอะไรนะเพราะยายเป็นคนจนยายไม่ได้เป็นคนรวยเออยายก็มาให้กำลังใจพวกลูกพวกหลานให้สู้ ถึงเราจนเราก็ไม่ยอมให้ใครมาเหยียบ หัวเราง่ายๆหรอก เราเป็นคนน่ะเราต้องมีสิทธิ์พูด
อืม อืม
ไม่ใช่เราเป็นคนมันอยากจับมันก็จับมันจะเอาเราไปติดคุกมันก็เอา
อืม
เราไม่ต้องกลัวอะไรหรอก
อืม
ดีกว่าให้มันมารังแกเรา เออเพราะทุกวันเนี้ยพวกเราอยู่ก็ไม่ต่างกับทาสหรอก
อืม
กว่าจะหาเงินได้วันหนึ่งห้าหกร้อยเนี่ยค่าเช่ารถไปละค่าแก๊สไปละ มันพอที่ไหนล่ะใช่ไหม
อืม
บางทีขาดทุนอีกแล้วจะอยู่กันยังไง ยายก็ถามพวกมันเนาะ
อืม ครับผม
อืม ก็เขาก็เข้าใจเขาก็บอกยายหนูรักยายนะ อืม หนูก็ เชื่อยาย
อืม
ยังไงก็ต้องออกมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันพวกเด็กๆมันก็มากอดมาถ่ายรูปด้วย
อืมครับ
ยายเป้าก็จะขอบอกคนทางบ้านหน่อย
เออเชิญเชิญ
ว่าถ้าเราไม่สู้ตอนนี้นะแล้วเราจะรอเมื่อไหร่จะออกมาสู้เด็กเขาก็พร้อมหมดแล้ว
อืม อืม
เมื่อก่อนก็หาว่าเด็กไม่มาช่วยตอนนี้เราอ่ะ จะยังไงก็ต้องออกมามาช่วย มาช่วยเด็กๆ